คือทำไมอ่ะเราทำอะไรผิดอ่ะก็คือแบบตอนนั้นอ่ะเราเล่นใช่ไหมแล้วก็มันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะบอกกับเราว่าเฮ้ยอยากโดนสาดน้ำไหมอ่ะคือตอนนั้นมาสงกรานต์พอดีไงแต่คือเราแบบเราไม่อยากโดนสาดน้ำอ่ะเราก็เลยถอยออกมาแล้วเราก็บอกเขาว่าเราไม่อยากโดนสาดน้ำอ่ะแล้วเขาก็บอกกลับมาว่าถ้าไม่อยากโดนสาดน้ำแล้วแกอยากโดนปะแป้งมาล่ะ ตอนนั้นคือฉันไม่อยากเปื้อนแล้วก็มันอาจจะเข้าตาฉันก็ได้ฉันก็เลยแบบ แบบเมินเฉยอะฉันก็ไม่ ฉันก็ไม่บอกเขาไปอะแล้วแล้วฉันน่ะก็เดินมาที่ที่หนึ่งที่เขาขายไอติมกันอ่ะอืมแล้วฉันก็ซื้อไอติมมาใช่ไหมแล้วไอคนเดิมอ่ะมันก็มาบอกกับเราอีกว่า นี่จะโดนอะไรกันแน่แล้วเราก็บอกว่าเราแค่จะมาโดนเฉยๆเราไม่อยากโดนสาดน้ำ แล้วเขาแล้วเขาก็บอกว่าทำไมไม่มีใครสาดน้ำเธอเลยล่ะ แล้วก็บอกไว้ว่าก็เราไม่อยากเปียกนี่เราก็เลยบอกเขาไปแล้วแล้วเขาก็มาเถียงไปอีกว่า นี่ อย่ามาทำตัว ได้ปะเราไม่ชอบคนแบบนั้นอ่ะ ก็คือตอนนั้นอะเราตกใจมากเว้ยเราก็เลยแบบถอยออกมาแล้วเราอ่ะก็ขับรถกลับบ้านใช่ปะคือตอนนั้นอ่ะเป็นตอนเที่ยงพอดีเว้ยก็ตอนนั้นก็แบบคือเราหิวมากก็ตอนนั้นเรากินไอติมไปแล้วเราก็ค่อยอีกนิดหนึ่งแล้วเราก็กลับบ้านมาหาของกินในตู้เย็นใช่ปะแล้วเราก็ กินยาคูไปหนึ่งขวดใช่ปะแล้วแล้วแล้วเราเนี่ยก็กลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าเขาเนี่ยยังอยู่ปะแล้วแล้วเราเนี่ยก็เข้าไปใช่ปะ แล้วแล้วคือแบบเขายังอยู่เว้ยคือ อยู่ที่เดิมเลยอะแบบไม่ไปไหนเลยอะ แล้วแล้วเขาก็มาเถียงเราว่า นี่ แกไปไหนมาแล้วเราก็บอกว่าไปกับ ไปบ้านมาค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไปทำไม แล้วเราก็ตอบกลับไปว่าก็ไปหาอะไรกินไง แล้วเขาก็บอกกลับมาว่า แล้วทำไมไม่ซื้อที่นี่ล่ะที่นี่มีของกินตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วแล้วเราก็บอกกลับไปว่าก็เราไม่ชอบกินนี่เรากินแต่ไอติมก็พอแล้ว แล้วเราแล้วเขาก็เดินหนีไปเลย แล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินกลับมาอีกรอบด้วย สีหน้าที่ เศร้าสอย แล้วก็มาบอกกับเราว่า นี่ เราโดนทิ้งอ่ะจากแฟนอ่ะ แล้วเราก็บอกไปว่าแล้วทำไม จะมายุ่งกับฉันอีกทำไม แล้วเขาก็บอกกลับมาว่า เอ้านี่ ฉันโดนทิ้งแล้วไม่สงสารฉันหน่อยเหรอ ใครมันจะไม่สงสารคนแบบนี้กันล่ะเราบอกเขาไป แล้วเขาก็เงียบ ไม่บอกไม่พูดอะไร แล้วเขาก็ พูดกับเราอีกว่า ชะมัด